ครับสวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้ มาตามตัวครับผม ตามตัวกินดอกครับ มาเจอแล้วครับกำลังกินดอกสาบเสืออยู่ครับผม ที่แรกว่ามีสองตัวเนี่ยหายไปแล้วตัวหนึ่งครับผม เห็นตัวเดียวครับ วันนี้มาสองคนครับผม มาสองคนก็ผ่านผลครับนู้นผ่านผลอยู่นู้น จะเห็นไม่เห็นเลยเด้อไกลขั้นแหละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตามตัวก่อนครับ เดี๋ยว ตัวจะหายครับผม ครับตามมาก็มาเจอรอยเขาเอาครับนี่ รอยนานแล้วแหละครับผม แต่ว่าตัวแม่ก็ยังกินอยู่ครับ มันต้องมีอีกสักรังจนได้แหละครับในนี่ รอยเอานานแล้วนี่ หมอเป็นเดือนแล้วเนาะนี่นะรอยเขาเอานี่นะ อยู่โล่งๆเลย เอา มันต้องอยู่ในนี่แหละครับ ไปตามต่อครับ แม่วินเต็มป่าอยู่ครับ ครับเขามาในป่าก็มาเจอแม่ตัวกินตัวกินดอกอีกครับ นั่งกินอยู่ครับ โอ้ หาเห็นไหมวันนี้ รอดูสักครู่ครับผม บุกมาเกือบได้วิ่งครับ ปะครับนี่ จับอยู่นี่ ออกมาเลยแหละ มีน้ำหวานอยู่ครับ เหยียบแตกขึ้นโอ้ โอ้ ฮะ กันไหน โอ้ก็คอยเหยียบเนาะ บัว บินกดลงมานี่ คอยเหยียบแตกขึ้นเลยแล้ว หวานนิดเดียว เดี๋ยวให้ดูครับ ครับ รัง ชิมกลางป่าเลยครับ นี่กินกลางป่าเลยน้ำหวาน ล้างไม่ได้หรอกครับ มีน้ำหวานพอได้อยู่ครับ สุดยอดครับ มาน้ำหวานสุดยอดเลยครับผม อร่อยครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ เกสรก็ไม่ขมครับ เลยครับ หวานอร่อยครับผม ไปตามผึ้งหลวงต่อครับ ครับผม ผึ้งโพรงครับ พรานพลเห็นครับ เรียกผมมา ผมเลยมาดู หลายชั้นอยู่ครับ หลายชั้นอยู่ สมควรไปหน่อยนึงแล้วแหละครับ เดี๋ยวพรานพลกำลังไปหาตัดไม้มาลองขุดแซะดูครับ ยาก เอ้า ปลวกยังอยู่อยู่เลย
<laughs> ทำเป็นเล่นไปนั่นน่ะ รังใหญ่ อู้ น้ำหวานไหม ป๊าด เฮ้ย ได้เด้นี่ เอาเตรียมถุงก่อนไง เริ่มตอมละ <coughs> ตอดยังเจ็บอีก ยังไง เอาดิเส้นกบ มีแต่ถุงเด้อ
เอาอันไหนออกก่อน ไม่ ต้องเอานี่ออกก่อนไหม
น้ำหวานยังดีเลยครับ ใช่ ต้องเบิกโพรงข้างบนเลย โอ้ น้ำหวานดีซ้ำเนาะ เห็นกบเนาะ
น้ำหวานดี
หลายชั้นเลยนั่นน่ะ เกือบจะไม่เอาไปเนาะ ดีกว่ามิมเด้นี่ นึกว่าแต่โพรงน้อยๆ เจอโพรงใหญ่ก็อย่างนี้แหละครับ รังจะดี น้ำหวานดี เดี๋ยวเป่าควันใส่มันก่อน จุดธูปเอาครับผม โพรงปลวกอู้อย่างใหญ่โพรงปลวกอย่างใหญ่เลยนะ
ไม่ใช่ต้องใช้บุหรี่อีกนี่เว้ย
เอาเพิ่มก็ดี
เนาะมัน
หัวรังใหญ่กว่าที่คิด
แต่ว่ามันดินแดงนี่เด้อ
นี่ก็ธรรมดาแหละเป็นกองเอา <laughs> อย่าตอดเด้อ
ไม่
อย่าเด้อ เริ่มต้มหน้าต้มตาแล้วผมว่าผมใส่หมวกก่อน <laughs> มีหมวกอยู่ด้วยล่ะ
เมาครับ คนเอาอะเมา
ใส่หมวกไปเนาะ
ใส่ถุงได้ไหมเนี่ย
โอ้โหกินดินพดกับทิ้ง
ผมมีด้วยนี่นะ
นี่ใช่ไหม
ใส่ไปก่อน เอายากครับ มัน เกาะบนเกาะล่างเลยด้วยนี่นะ
เพื่อความปลอดภัย <laughs> กำลังค่อยๆเอากับผมเอายากโพรงมันปากโพรงมันแคบ ผมว่ามันจะลำผมแล้วนี่ ผมว่ามันจะ
ครับรังแรกครับผม
ลำผมแล้ว กบแบบใส่มาแล้วครับหนึ่งร่วง หนีหนี มันจะลำแล้ว ตอมจะเลย ไม่ยอมหนีฮะ โอ้ ผมต้องหนีแล้วครับ
หนีไปเลยโล
มันตอมแต่ผมไง
เว้ย
ต้มเทียนคงกันแล้ว ตัวควันน่ะเหรอ
แต่ก็มาเรื่อยๆครับตัวโอ้ยข้างใน
ผึ้งโพงนี่โอ้ย เอาอยาก
โอ้ น้ำหวาน หมุนก็หนีหมดเลย โอ้เดี๋ยวปาดทิ้งครับ มันจะกินได้ไหมน่ะเนี่ย มันจะไม่เกียบซะนี่
กลัวอยู่ดอก ไข่หมดแล้วครับผม อีก2-3รวง
มัน น่าจะพอสำนี่แหละครับ
เหลือไว้มัน
เหลือไว้มันครับมันหมดแล้วแหละ
โอเค
เหลือนี่เหลือพวกน้อยทางนี้
ไปเถอะมันจะเอาละ <laughs> ไปออกครับผม ตอมใหญ่เลย ออกกันได้ผม
พันพ้นอยู่ไม่ได้ครับพันพ้นหนีครับ นี่ครับผม หมดเลยครับผมโอ้ออกครับ มัน น้ำหวานเชิงจีนันดาเดี๋ยวไปดูผึ้งหลวงดีกว่าครับ โอเคออกครับ นี่ครับ ได้ผึ้งโพงรังหนึ่งครับ โอ้ไม่ใช่รังหนึ่งดอก รังหนึ่งแต่หลายชั้นเนาะ
เขาก็เรียกรังเงินเลย
เรียกรังหนึ่งอะเนาะ พอได้กินนิดหน่อยครับผมน้ำหวานเยิ้มถุงเลยครับคงจะแดงโล่ครับก้าว่า
น้ำผึ้งสีแดง
<laughs> มันเพราะว่าพื้นเป็นสีแดงครับผม
ดินดงครับ
ดินดงครับผม
จะกลับกันแล้ว
ครับวันนี้ก็ผึ้งใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จครับผม หาอยู่ ตั้งใจหากันครับ แต่หาไม่เจอครับผมลุยป่าลุยโลกแม่อย่างโลกก็ไม่เจอครับ ได้ผึ้ง โพงรังหนึ่ง ได้น้ำหวานนิดหน่อยครับผม เดี๋ยววันหลังจะมาเอาใหม่เนาะ จะมาตอนเช้าให้เกสรมันมากๆ ให้มันกินไวๆออกไวๆครับผม
วันนี้มาจนค่ำ
วันนี้มาจนค่ำแล้วครับ จะ5 โมงแล้วครับ พันผลด่วนไปออกกำลังกายครับ <laughs> เตะบอลจะไปชิงถ้วยครับผม ปีใหม่ว่าจะไปชิงถ้วยว่างั้น
ถ้วยน้ำปลา
<laughs> โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับพานผลกับช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ทุ่งครับผมส่วนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ